สถาบันบริหารจัดการธนาคารที่ดินองค์การมหาชน สังกัดสำนักนายกรัฐมนตรี ดำเนินภารกิจให้ประชาชนมีสิทธิ์ในที่ดินทำกิน มีรายได้เพิ่มขึ้น และมีชีวิตที่มั่นคง ตามนโยบายของรัฐบาล ภายใต้พันธกิจการกระจายการถือครองที่ดินอย่างเป็นธรรมและยั่งยืน ผ่านโครงการนำร่องธนาคารที่ดินในพื้นที่นำร่อง 4 ชุมชน ช่วยเหลือเกษตรกรไปแล้ว 500 ครัวเรือนในพื้นที่ 741 ไร่เศษ ผ่านการขับเคลื่อนของคณะทำงานแก้ไขปัญหาที่ดินทั้งระบบที่เกี่ยวข้องกับสถาบันบริหารจัดการธนาคารที่ดิน
เราจะเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาเร่งแก้ไขปัญหานะครับ เมื่อผมกลับไปที่ทำเนียบรัฐบาลเนี่ยเราก็จะนำเรื่องนี้มาหารือกัน เพื่อจะแก้ไขปัญหาอย่างจริงจังแล้วก็ต้องแก้ไขปัญหาให้เร็วครับ ถ้าเราสามารถแก้ไขปัญหานี้ให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้ เราก็เชื่อเลยว่า คุณภาพชีวิตความเป็นอยู่เขาจะดีขึ้นแน่นอนครับ
ภารกิจด้านการกระจายการถือครองที่ดินภายใต้โครงการบริหารจัดการที่ดินอย่างยั่งยืน ช่วยเหลือเกษตรกรไปแล้ว 478 ครัวเรือนพื้นที่ 1,234 ไร่เศษ และโครงการเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงที่ดิน โดยธนาคารที่ดินเป็นตัวกลางระหว่างเจ้าของที่ดินและผู้ที่ต้องการใช้ประโยชน์ ผ่านการทำสัญญาเช่าไปแล้ว 70 ครัวเรือนพื้นที่ 596 ไร่ โครงการป้องกันและแก้ไขปัญหาการสูญเสียสิทธิในที่ดินของเกษตรกรและผู้ยากจน ที่จะสูญเสียสิทธิในที่ดินจากการจำนองขายฝากและถูกบังคับคดี ดำเนินการช่วยเหลือไปแล้ว 498 ครัวเรือนพื้นที่กว่า 3,415 ไร่ พร้อมสนับสนุนเงินทุนเพื่อการประกอบอาชีพ และอบรมให้ความรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อนำไปปรับใช้ในการทำเกษตร การผลักดันกฎหมายการจัดตั้งธนาคารที่ดินปัจจุบันอยู่ระหว่างเสนอคณะรัฐมนตรี สรุปผลการดำเนินงานภายใต้นโยบายของรัฐบาลช่วยเหลือเกษตรกรไปแล้ว 1,546 ครัวเรือนพื้นที่ 5,990 ไร่ และในปีงบประมาณ 2567 จะมีเกษตรกรได้รับการช่วยเหลืออีก 714 ครัวเรือนเนื้อที่ 2,265 ไร่ ครอบคลุมพื้นที่ 4 ภาคทั่วประเทศ สถาบันบริหารจัดการธนาคารที่ดิน องค์การมหาชน สนับสนุนให้ประชาชนมีสิทธิในที่ดินทำกิน ส่งเสริมความรู้สร้างรายได้ในการประกอบอาชีพ ประสานงานกับภาครัฐและเอกชนเพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาเรื่องที่ดินทำกินให้แก่พี่น้องเกษตรกรและผู้ยากจน ให้มีชีวิตที่มั่นคงและยั่งยืน ธนาคารที่ดิน มุ่งมั่น ลดความเหลื่อมล้ำ น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง